เป็นเรื่องราวดราม่าใหญ่โตและเป็นที่พูดถึงมากในโลกโซเชียลสำหรับรายการดังโหนกระแส ดำเนินรายการโดยหนุ่ม กรรชัย ที่เชิญนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม พูดคุยถึงคดีแตงโม หลังนายอัจฉริยะยืนยันว่ามีคลิปหลักฐานซึ่งเชื่อว่าเอาผิดคนบนเรือได้ประเด็นดราม่าเริ่มก่อตัวขึ้นเมื่อทนายตั้มษิทราแขกผู้ไม่ได้รับเชิญ และปอ จ๊อบแซน คนบนเรือโทรเข้ามาติดต่อกัน ร่วมกดดันให้ลุงอัดเปิดคลิปหลักฐานกลางรายการ หลังจบรายการโหนกระแสลุงอัดให้สัมภาษณ์ว่ารู้สึกแย่กับหนุ่ม กรรชัย ลั่นไม่ขอยุ่งเกี่ยวอีก เพราะรู้สึกแย่กับรายการวันนี้มาก เหมือนลากตัวเองมาถูกรุม เชื่อว่าทุกอย่างเตรียมมา
ตั้มมาถึงเนี่ย ผมเองเนี่ยนะครับ จะถอดไมค์แล้วก็จะลงจากเวทีเพื่อให้ตั้มมานั่งกับบุญถาวรนะ เพราะว่าผมถือว่าการมาออกรายการเนี่ยผมได้รับเชิญจากรายการโหนกระแสจากพี่หนุ่ม นะ แต่ผมนั่งคิดนอนคิดแล้ว ทำยังไงวะสถานการณ์ตอนนั้นคือ มันเหตุเกินเหตุการณ์มันเกิดเฉพาะหน้านะครับ ผมก็เห็นว่าพี่หนุ่มเป็นน้องผมอะนะถ้าผมดึงไมค์ออกแล้วก็ลุกขึ้น รายการสดพี่หนุ่มก็เสียหาย ก็ให้เกียรติก็คือไม่ไม่ลุกขึ้นดีกว่า นะ ก็อยากจะดูว่า คนพวกนี้จะทำอย่างไรกับเรา นะครับ นะ